ที่อาคารรัฐสภานะครับคุณชยพลมาลานิยมนะครับผู้สื่อข่าว Voice ที วี พร้อมรายงานจากที่นั่นนะครับ ว่าล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ครับสวัสดีครับคุณชยพลครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับสวัสดีครับคุณชูวัฒน์สวัสดีครับพี่ถึกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับรายงาน จากช่วงเช้าที่อาคารรัฐสภาวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นรายบุคคลนะครับช่วงเช้าก็ได้ไปเฝ้ารอท่านนายกแล้วก็บรรดารัฐมนตรีเดินทางเข้ามาสู่อาคารรัฐสภานะครับโดยที่ท่านนายกช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามครับว่ามีความพร้อมแค่ไหนมั่นใจอย่างไรกับการอภิปรายครั้งนี้ท่านก็เพียงแค่ยักหน้านะครับด้วยสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะเดินขึ้นลิฟต์ไปนะครับก็ไม่ได้คำตอบใดๆจากท่านนายกนะครับขณะที่ทางคุณอนุทินนั้นก็ บอกว่ามั่นใจมากครับเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยผ่านการอภิปรายมาถึงสองครั้งแล้วครั้งนี้ก็คิดว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกะว่าจะทำแฮตทริกครับผมถึงแม้จะมีประเด็นกัญชาเนี่ยก็ไม่หวั่นเลยเพราะว่ายืนยันครับว่าพรรคภูมิใจไทยมีวันนี้ได้เพราะกัญชานะครับขณะที่บรรยากาศในสภาวันนี้ครับหลังจากที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงญัตติแล้วก็อภิปรายสั้นๆถึงนายกไปแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นของการเป็นผู้นำแห่งความล้มเหลว นายกก็ได้ลุกขึ้นตอบโต้สั้นๆอย่างที่ได้ยินไปเมื่อเบรกที่แล้วนะครับขณะนี้ครับก็เป็นคิวของคุณสุทินคลังแสงนะครับในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคเพื่อไทยก็กำลังอภิปรายนโยบายกัญชาเสรีพุ่งเป้าไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขครับผมโดยที่คิวต่อไปนะครับคาดว่าจะเป็นการอภิปรายคุณอนุทินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยคราวนี้จะมาจากทางพรรคก้าวไกลครับผม
ดูเหมือนว่าทุกคนควบคุมสติอารมณ์ได้ดีนะฮะบรรดารองนายกหรือนายกรัฐมนตรีมันก็เลยยังไม่ ยังไม่มีวิวาทะอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
แต่เดี๋ยวคงมีอ่ะ <laughs>
มองยังไงคุณ
ครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยยังไม่มีการลุกขึ้นประท้วงจากสสจากทางฝั่งพรรครัฐบาลเลยครับก็คือปล่อยให้การอภิปรายดำเนินไปเรื่อยๆเลยคุณสุทินนี้ก็อภิปรายมาเกือบชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ก็ยังราบรื่นดีครับ
วัน
ก็แสดงว่ามันก็เป็นเหมือนเอ่อตอนนี้ยังเป็นช่วงมวยก่อนเวลา ยังไม่ดูเดือด <laughs>
คุณ
ใช่แต่ดูจากการตอบโต้ของท่านนายกแล้วก็มีความเหมือนจะว่ารุนแรงเล็กๆนะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาของนายแพทย์ชลน่านนี่ก็ถือว่าน่าจะแทงใจดำครับผม
คุณเชฟพลอยู่ที่นั่นถึงถึงรอบดึกหรือเปล่าครับวันนี้
อันนี้คาดว่าจะอยู่จนกว่า ข้างนอกสภาจะเงียบนะครับแล้วก็จะฟังเนื้อหาการอภิปรายไปเรื่อยๆคือกะว่าจะอยู่จนกว่าท่านนายกจะออกจากสภาครับก็จะติดตามระหว่างท่านออกไป
ครับ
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 นะครับ
ครับ
เออพอทราบไหมฮะวันนี้กำหนดการนายกอยู่สภาตลอดหรือเปล่าฮะ
ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนของท่านนายกนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยจากที่เราเห็นประสบการณ์ของการอภิปรายงบประมาณนะครับพอนายแพทย์ชลน่านพูดจบปุ๊บท่านนายกขึ้นลุกขึ้นชี้แจงท่านจะเดินออกจากห้องไปเลยแต่คราวนี้ท่านยังนั่งอยู่ครับคือเรียกว่ายังนั่งฟังอยู่ด้วยความอดทนนะครับก็เลยคาดว่าท่านน่าจะนั่งฟังอยู่จนจบเป็นองค์ประธานให้กับทางคอรอมอนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เลยน่าจะอยู่จนจบครับผม
ครับขอบขอบคุณครับคุณชัยพลครับก็
ครับ
แสดงว่านายกรัฐมนตรีเขา
เตรียมพร้อมอ่ะเตรียมพร้อม
พร้อมพร้อมฟังนานกว่าปกตินิดหนึ่งนะฮะพูดถึงกรรมาธิการพิจารณาเรื่องงบประมาณเนี่ยพี่ถึงเมื่อวานนี้มันมีช่วงซึ่งน่าได้ข้อมูลซึ่งน่าสนใจหลายประเด็นนะครับเพราะว่าทางกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกเนี่ยนะฮะซึ่งมีคุณสมชัยศรีสุทธิยากรแล้วก็คนอื่นด้วยเนี่ย
คุณไอติม
อ่าหลายคนเนี่ยเขา
คุณ ยุทธพงศ์
ฮะ
เป็นตัวสำคัญสำคัญที่ชำแหละเรื่องงบ
จรัสเสถียร เขาเชิญตัวแทนของเหล่าทัพมาซึ่งเมื่อวานก็มากันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็ผบ.เหล่าทัพต่างๆมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยออกมาเยอะอย่างเช่นสีสันที่ไม่ใช่แค่สีสันแต่ว่าเรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะฮะไอ้รถประจำตำแหน่งเนี่ยพี่ถึก
กองทัพ
ตกลงแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณสมชัยเขาได้ข้อมูลจากการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้ว่า รถที่ผู้บริหารระดับสูงของกลาโหมเขาใช้เนี่ยนะฮะ ซึ่งมีรวมถึงสามสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะที่มันเป็น S Class เนี่ยเบนซ์นะพี่ถึก
เบนซ์
มันไม่ใช่รถตำแหน่งนะฮะปรากฏว่าได้รับการชี้แจง
เอสห้าร้อยและเอส
ที่
สี่ร้อย
ได้รับการชี้แจงว่ามันเป็นรถซึ่งมีชื่อว่ารถเพื่อควบคุมสั่งการ
อืม
อ่ารถ
หรือต้องใช้รถหรู
รถเพื่อควบคุมสั่งการคือคือเพราะว่าปกติแล้วถ้าคุณไปดูกระทรวงอื่นๆเนี่ยนะฮะไอ้รถประจำตำแหน่งซึ่งเป็นระดับแบบเบนซ์ S Class เนี่ยมันจะเป็นระดับแบบมีอยู่ประมาณแบบสองคันประจำกระทรวงหรือสามอะไรเงี้ยแต่ว่าของกลาโหมเนี่ย สามสิบกว่าคันอะไรเงี้ยคุณสมชัยก็ก็มีคำถามเรื่องนี้จาก จากกำลังพล
คุณสมชัยก็เลยงงบอกว่าไอ้ไอ้การที่ชี้แจงแบบนี้แล้วมันยังมีรถประจำตำแหน่งปกติอยู่ด้วยเนี่ยมันทำยังไงคืออธิบายอย่างนี้
อ่า
ไอ้ระบบรถประจำตำแหน่งของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันมีมันมี มันมีตัวรถจริง และกลับไม่มีตัวรถ
ฮะ
เขาเรียกว่าเงินจ่ายเงินไปให้ค่าตอบแทนเหมาจ่ายรถประจำตำแหน่ง
อ่าฮะ
อย่างเช่นส่วนใหญ่ที่มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถผมเข้าเข้าใจว่าพวกปลัดกระทรวงหรือพวกอะไรนี่จะเป็นจะเป็นรถประจำตำแหน่ง
ฮะ
คือมีรถให้อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าไม่ใช้รถเนี่ยตำแหน่งระดับเทียบปลัดกระทรวงแล้วเทียบเท่าเนี่ยจะได้
ครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
อืม
ใช่ไหมเอ่ออธิบดีเนี่ยจะได้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทรองอธิบดีได้ สองหมื่น กว่าบาท
อืม
คือไม่ใช้รถนะแต่แต่จ่ายเงินไปเพื่อให้คุณไปซื้อรถของตัวเองผ่อนรถของตัวเองรวมค่าคนขับรวมค่าซ่อมทุกค่าน้ำมันอะไรทุกอย่างอ่ะ
อืม
ก็เหมาจ่ายไป
อยู่ในนั้นเหมาจ่ายเขาเรียกว่าเหมาจ่าย
อืม
แต่ทีนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าไอ้ระบบเนี่ยมันตลกในประเทศไทยตรงที่ว่า แต่ละแต่ละกระทรวงมีปลัดกระทรวงหนึ่งคนแต่ละกรมมีอธิบดีหนึ่งคนใช่ไหม
อืม
แล้วก็รองอธิบดีก็มีไม่กี่คน แต่ในกองทัพ
อืมมีเพียบเลย
มันมีเพียบเลย
นายพลที่มีตำแหน่งบริหารเทียบเท่ากับอธิบดี
คือคือคือ เทียบเท่าบางทีเป็นยศ
คือพันเอกพิเศษเนี่ย
พลโท
ถ้ามีตำแหน่งรองเจ้ากรมจะเทียบเท่ากับรองอธิบดี
อืม
พลตรีถ้าเป็นเจ้ากรม เทียบเท่ากับ
อธิบดี
อธิบดี
อ่า
เพียบเลย
เพราะฉะนั้นเขา
อ่าฮะ
อาจจะยกเว้นว่าพลตรีที่เป็นแบบเอ่อหิ้วกระเป๋าใบเดียวไปนั่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอะไรแบบนี้
ก็จะ
อืมอืม
อันนั้นจะอาจจะไม่ได้
อ่าอันนั้นอาจจะตกดุล
แต่ถ้าเป็นประเภทแบบพลโทพลเอกอันนี้เท่าปลัดกระทรวงนะ
อืมใหญ่
ฮะ
พลโทพลเอกที่เป็นมีตำแหน่งอ่ะมีตำแหน่งบริหารอ่ะ
ใหญ่ อืม
นี่เท่าปลัดกระทรวงนะ
ใช่ใช่
แปล
ส่วนส่วนระดับผบทบผบสูงสุด ระดับอะไรพวกเนี้ยไม่มีค่าตอบแทนหมอจ่ายรถประจำตำแหน่งนะโอ้เป็นแบบรถรถใหญ่เบ้อเร่อแล้วก็แบบมีขบวนนำขบวนตามอีก
ใหญ่ใหญ่คือกระบวนอย่างกับเป็นรัฐมนตรี
ใหญ่มาก เออนั่นคือใหญ่มากใหญ่กว่าปลัดกระทรวงเยอะเลยด้วย
แล้ว ใช่ใช่ก็คือก็คือมีการเทียบไปเทียบมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลาโหมหนึ่งกระทรวงเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนหลายกระทรวงรวมกัน
ใช่
คือโดยโดยรถรถซึ่งใช้ในการควบคุมสั่งการเนี่ย
แต่เงียบๆไป ที่มากกว่านั้นคือศาลครับ
ครับ <laughs> แต่
เพราะ ศาลตุลาการชั้นสี่เนี่ย
อืม
เทียบเท่าปลัดกระทรวง
อืม
มีประมาณพันคน
ครับ
ในศาลยุติธรรมนะ
อืมอืม
ศาลปกครองไม่แน่ใจ
ครับ
อัยการอีกไม่รู้เท่าไหร่
อืม
องค์กรอิสระเนี่ยเพียบเลย
อืมเมื่อวานนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งคุณชูวัฒน์ซึ่งคนแชร์กันเยอะเรื่อง รถซึ่งใช้นะฮะแล้วมันรถซึ่งราคาสูงด้วย
ครับคือสรุปแล้วว่ากองทัพนี่เขาปราณีภาษีประชาชนแล้วใช่ไหมใช้แค่นี้
อืมอืม
สามสิบหกคัน
แล้วทีนี้ผมเข้าใจว่าไอ้สามสิบกว่าคันเนี่ย
คือมัน
<laughs> ที่ที่อธิบายเนี่ยผมยังไม่แน่ใจผมยังสงสัยว่าคำอธิบายมันเป็นยังไงอาจจะแปลว่าคนที่มีรถประจำตำแหน่งไอ้ที่มีรถอะไรนะ รถเขาเรียกอะไรนะ
ควบคุมสั่งการ
รถควบคุมสั่งการเนี่ย
ฮะฮะ
อาจจะใช้รถควบคุมสั่งการนี้ ในขณะที่ได้เงินค่าตอบแทนหมอจ่ายรถประจำตำแหน่งด้วย ใช่ไหม
อ้าวแล้วมันไม่ทับซ้อนกันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
อืม อืมอืม
อาจจะได้ด้วยนะนี่คุณสมชัยกำลังซักอยู่
ฮะ ครับ
ใช่ป่ะซึ่งอันเนี้ยถ้าได้ด้วยนี่นะมีปัญหานะ
ฮะ
อืม
เพราะว่าคุณอ้างว่านี่เป็นรถควบคุมสั่งการแต่เขาได้เงินค่าตอบแทนรถประจำตำแหน่งด้วยใช่ไหมซึ่งกรมอื่นไม่ได้นะกระทรวงอื่นไม่ได้นะกระทรวงอื่นเนี่ย
อืม
ข้าราชการระดับอธิบดีอ่ะถ้าคุณเบิกเงินเบิกเงินค่าตอบแทนหมอจ่ายไปแล้วนะ ขืนไปใช้รถราชการไปนู่นมานี่นะ
อืมอืม
โอ้โดนร้องนะ
ครับ ครับ
โดนร้องปปชได้นะ
ครับ ฮะอันนี้เขากองทัพอาจจะมีสิทธิพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมารับประหารเขาได้สองทางนะ
เออนั่นสิ เขาใช้ควบคุมสั่งการไง
ฮะ อย่างอย่างไรก็ดีก็มีการชี้แจงเมื่อวานนี้เรื่องกำลังพลนะฮะเรื่องกำลังพลปลัดกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าโดยเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสามเป็นต้นมาเนี่ย มีนโยบายในการลดกำลังพลแล้วก็ตั้งเป้าว่าภายในปีสองห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยอัตราผู้ทรงคุณวุฒิจะลดเหลือลดลงครึ่งหนึ่งขณะที่กำลังพลทั่วไปเนี่ยจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอัตราบรรจุจริงในขณะนี้ทุกสามเดือนกระทรวงกลาโหมสั่งการให้ทุกเหล่าทัพรายงานกรอบอัตรากำลังพลเพื่อให้นโยบายดังกล่าวบรรลุผลนะฮะ
เขาบอกว่าเขาลดจำนวนนักเรียนในร้อยแล้วอะไรแล้วแต่จริงๆแล้วสิ่งที่สิ่งที่
อ่า
อย่างไอติมเขาซักเนี่ยมันหมายถึงว่าหน่วยงานบางหน่วยงานอ่ะอย่างเช่นหน่วยงานบางหน่วยงานมันได้งบประมาณโดยที่มันไม่จำเป็น
ฮะ
มันมันเป็นหน่วยงานที่ที่เกินไงอย่างเช่นกรมบัญชาการทหารสูงสุดผมเข้าใจว่าทหารพัฒนาได้เหมือนกับแบบ ได้ไปทำ ได้งบไปทำแหล่งน้ำ
ฮะ
หนึ่งในสี่ของกรมทรัพยากรน้ำ ถามว่าใช้เพื่ออะไร
ฮะ
นะใช้เพื่ออะไรคือหน่วยงานพวกนี้มันเป็นหน่วยงานที่มันไม่จำเป็นต้องมีอยู่แล้วแต่กองทัพไม่ยอมยุบ
ครับ อืม นะส่วนอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องการเกณฑ์ทหารก็บอกยืนยันชัดเจนว่ามีการลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นปีนี้เรียกประจำการเพียง แปดหมื่น คนเศษเพราะกองทัพได้พิจารณาตามเหตุผลและความจำเป็น แล้วนะครับเรื่องการนำทหารเข้าประจำการไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในเรื่องเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงเท่านั้นแต่ยังมีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดด้วยเช่นค่าเครื่องแบบเครื่องแต่งกายแล้วก็เป็นต้นนะฮะก็เรื่อง U ซื้อ ยู เอ วี ตรวจการชายฝั่งกองทัพเรือยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบเพราะหากใช้งบประมาณเกินห้าร้อยล้านบาทก็จะต้องมาขออนุมัติที่กระทรวงกลาโหมซึ่งปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะดูไปให้เป็นไปตามขั้นตอนแต่เมื่อวานไม่มีคำตอบเรื่องไอ้ เอฟ สามสิบห้า
คือยุทธพงศ์คุณ
ที่
ไม่มีแต่ว่าถ้า
ยุทธพงศ์ถามว่า
อืม
ถามว่า สภาคองเกรส
ฮะ
ของอเมริกาอนุมัติหรือยังแต่เข้าใจว่าทางกองทัพตอบว่า
นั่นอย่าง
ต้องต้อง
ตามหลักการ
อนุมัติวงเงินก่อน
เราต้องอนุมัติงบไปก่อนแล้วเขาถึงจะพิจารณา
อ่ามันยัง
ใช่
ถึงจะอนุมัติงบให้
คือต้องต้องซื้อแน่ก่อนแล้วเขาถึงไปผ่าน
อืม
ซึ่ง
อ่าฮะ
เอ่อไอ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเห็นว่ากลาโหมไอคองเกรสเขาจะมีการพิจารณากลาโหมเขาจะมีการพิจารณาในมกราคมนี้แล้ว
ก็กำลังจะพิจารณาเหมือนกัน
ใช่เขาก็เร่งอยู่เหมือนกันเขาก็พูดง่ายว่ามีแววว่าจะได้
แต่ว่า ก็มีแววแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เป็นคำตอบว่าจะจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าก็
ใช่
ฮะ
คือรอการพิจารณา
แต่มีเครื่องยนต์เนาะ
อ่าอ่า
แต่มีเครื่องยนต์ไม่เหมือนกองทัพเรือกองทัพเรือนี่มันถึงวัน
มี
แต่ไม่มีอาวุธนะ
ที่เท่าไหร่นะ
เอฟ สามสิบห้า ไม่มีอาวุธ
เออไม่มีอาวุธ
เออไม่ได้ซื้อพร้อมอาวุธ
ใน
กองทัพเรือเนี่ยถ้าจะ เรือดำน้ำเนี่ยน่าจะต้องรอถึงอะไรนะเขาเขาว่าวันที่เก้าสิงหามั้ง
แต่แต่เมื่อวาน
เพื่อจะยกเลิกสัญญา
จีนต้องตอบอ่ะ
อืม
แต่
จีนต้องตอบให้ได้ว่าหาเครื่องยนต์ให้ได้หรือเปล่า
ครับแต่ว่าเมื่อวานเขาก็พยายามชี้แจงเหมือนกันว่าก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้เชื่อว่าเยอรมันจะไม่ยอมขายเครื่องยนต์ให้จริงๆคืออันนี้มันเป็นประเด็นปลีกคือคือมันมีมันมีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะ ไม่ได้หรอก
นะฮะ
มันเป็นสัญญา
ฮะ
คือสัญญามันระบุว่าต้องเป็นเครื่องยนต์เยอรมัน
อ่าใช่
แล้วแล้วเยอรมันเนี่ยก็บอกว่า
ทีนี้
เขา จะขายจีนจะขายขายให้คนอื่นอ่ะ
ฮะ
ต้องขออนุญาตเขาก่อน
โอเค
เขาเขาอนุญาตให้เฉพาะติดของจีน
ครับครับ
ฮะ
จีนเอามาขายคนอื่นถ้าเขาไม่ยอมก็คือไม่ยอม
ฮะส่วนที่พี่ถึกบอกผมเนี่ยมันมีอีกช่วงหนึ่งซึ่งท่านผบ.สูงสุดเนี่ยนะฮะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์เนี่ยนะฮะ
อันนี้หาครับ
คือระบุว่าการชี้แจงในวันนี้ซึ่งคือเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นการเปิดโอกาสให้กองทัพเนี่ยชี้แจงเรื่องงบประมาณซึ่งกรรมาธิการเนี่ยเขาเชิญไปนะใช่ไหมแล้วก็ชี้แจงคราวนี้
เขาไปทั้งสี่เหล่าทัพเลย
ซึ่งก็ไปหมดแต่ปรากฏว่ามันมีช่วงซึ่งท่านผบ.สูงสุดเนี่ยเมื่อก่อนโทษทีเมื่อก่อนเขาเรียกผบ.
คุณพลเอกเฉลิมชนศรีสวัสดิ์
สูงสุด ตอนนี้เขาเรียกผบ. ทส
อืม
ฮะ
สนะฮะแต่คือประเด็นก็คือว่า
เขาบอกพูดไม่เก่ง
อ่าท่านฉันพูดไม่เก่ง
ขอเวลาสองนาที
แต่จริงๆชี้แจงไปแล้วนะชี้แจงกันไปหมดแล้ว
ขอเวลาสองนาทีเปิดเรื่องเปิดเพลงที่มีเนื้อหาปลุกใจ
เออ ขอปิดท้ายอ่ะขอ
คือ
เออ
ปิดท้าย
คือประเด็น
อันนี้หามากเลย
ประเด็นคือว่าปกติไอ้แต่ว่าจริงๆปกติเวลาเชิญข้าราชการไปหลายคนก็พูดไม่เก่งนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีใคร
เขาจะมีทีมงาน
ไม่มีใครไปเปิดเพลง ให้ฟังไง แทนการชี้แจงไง
มันมีความหมายนะคือ
ใช่
อ้าวอ้าวเรามีคลิปอ่ะ
แกคงไม่ตั้งใจหรอกแต่ว่ามันมีความหมายมาก
เรามีคลิปเนี่ยเนี่ยเรามีคลิปให้ให้ให้ฟังคลิปดิ
แต่ผมคิดว่าตกลงพี่ถึกฟังได้นะโอเคฮะลองฟังดูฮะ
อ้าวได้ให้ฟังคลิปก็เขาเปิดในสภาทำไมฟังไม่ได้
ครับครับ
เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจ ว่าไม่น่ารอด พัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จากแนวแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษา
เดี๋ยวใจเย็น
ต่อยอด
นั่นคือคลิปเมื่อวานนี้แล้วก็คุณว่า
ก็พูดง่ายๆ
ฮะ
ถ้าดูเต็มๆจะรู้ว่านี่คือคลิปปิดปาก
ครับ
ห้ามซักถาม
ไม่หรือพี่ถึกตกลงผมตีความว่า
ห้ามถามการใช้งบของทหาร
สมมติว่าผมเป็นกรรมาธิการอยู่แล้วผมถามเยอะเนี่ย อ่าพอพอเปิดคลิปเสร็จเนี่ย ต้องหยุดถามใช่ไหมผมนั่นคือสิ่งที่เป็นการคาดหวังหรือเปล่าคือคือมันเป็น
เปล่า
strategy หรือเปล่าผมก็มัน
ผมคิดว่าเขามาเสนอตอนท้ายว่าขอเวลาสองนาทีขอคลิปปิดท้ายหน่อย
อ๋อ
อืม
ให้สสฟังก็คือเพื่อจะบอกว่า พวกคุณน่ะไม่รู้หรอกว่าผมมารักชาติ
ใช่หัดรักชาติบ้างหัดรักชาติบ้าง
เออ
คือด่าสส
รักชาติศาสน์กษัตริย์นี่คือทหาร
คือเอา คือจะเอาเพลงชาติมาเปิดอีกสักรอบปิดท้ายก็ได้แต่ว่าเมื่อวานนี้พอเปิดคลิปเสร็จนะฮะคุณวราเทพรัตนากรนะฮะ รองประธานกรรมาธิการ ทำหน้าที่ประธานนะฮะขอบคุณนะกองทัพที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอดทั้งการเตรียมตัวและการเสียเวลาเมื่อวานนี้เป็นการเสียเวลาที่ต้องไปกรรมาธิการเสียเวลาไปอธิบายเรื่องรถเบนซ์เนี่ย แล้วก็คลิปมาเทศนาเด็กๆให้ฟังด้วยให้รักชาติ
อ่ะ
นะฮะโอเคแต่พี่ถึกพี่ถึกนิดเดียวคืออย่างนี้มันมี คือแต่เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมนั่งบ่นอยู่ว่าที่เขาเปิดประเด็นเรื่อง spy spyware
พีคาซัส
Pegasus เนี่ยมันจะถูกกลบโดยอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจาก ไอ โอ ที่มีการอภิปรายกันมาแล้ว
อ๋องั้นมี เป็นเป็นภาคสองของรอบนู้น
ใช่คราวนี้มันเป็นเรื่องนักรบไซเบอร์ด้วย
ครับเมื่อวานเนี่ย
อ่
เมื่อวาน
อาจจะ
า
เนี่ยไอรอแถลง
โยง ครับ
ใช่ไหมไอรอแถลงข่าวเรื่องของการที่เอ่อ การใช้สปายแวร์เขาเรียกอะไร
อืมฮึ
ครับเป็นการรายงานฮะราย
สปายแวร์ปิกาซัส
Pegasus
งานการตรวจสอบพิคาซัส
แล้วก็อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็เป็นก็โพสต์ด้วย
ฮะ
โพสต์ Facebook ด้วยบอกว่าโทรศัพท์ของผมถูกโจร ใช้ปิกาซัสสปายแวร์เจาะแปดครั้งเพื่อสอดแนมติดตามใช่ไหม
แกรู้ว่ากี่ครั้งเลยเนี่ย
อ่า
โอ้โห
ก็ก็แปดครั้งก็คือมันเขาแจ้งมาไง
อ๋อมันแจ้งด้วย
มันมีการแจ้งมาโดยเอ่อ
Apple Apple
มันแจ้งมาโดย Apple
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วอาจารย์ปิยบุตรเขาบอกงี้นะเขาบอกว่าวันนี้ iLaw และ Citizen Lab ร่วมกับนักวิชาการและนักกิจกรรมแถลงข่าวเรื่องปรสิตติดโทรศัพท์ปฏิบัติการสอดส่องผู้เห็นต่างด้วยสปายแวร์ Pegasus ในประเทศไทยเพื่อเปิดเผยว่านักกิจกรรมนักวิชาการและหลายคนถูกโปรแกรม Pegasus Spyware เจาะเข้าระบบเพื่อติดตามสอดแนม นะฮะช่วงเดือนพฤศจิกายน หกสี่ อาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าได้รับอีเมลแจ้งเตือนจาก Apple หัวข้อ alert alert มี state sponsor sponsor หรือได้รับการสนับสนุนโดยรัฐ attacker ผู้โจมตีกำลัง target กำลังมุ่งเป้ามาที่ iPhone ของคุณ แจ้งมาอย่างนี้โดยที่อ่านดูตอนแรกอาจารย์ปิยบุตรก็ว่าคิดว่านี่เป็น junk mail หรือเปล่าปรากฏว่าถามไถ่หลายคนในแวดวงก็ได้รับเมลแบบแบบนี้เตือนเช่นเดียวกันมีผู้บอกผมว่าทาง Citizen Lab ได้ประกาศเตือนว่ามีบริษัทสปายแวร์แอบสอดแนมผู้ใช้งาน iPhone หลายคนส่วนใหญ่เป็นนักกิจกรรมนักวิชาการนักข่าวนักการเมืองและฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะฮะก็เป็นว่าอย่าง บี บี ซี ไทยเขาสรุปประเด็นมาว่าที่ไอลอเปิดเรื่องเนี่ย มีสามสิบคนนะคุณชูวัฒน์
สามสิบคน
ที่โดน
ครับ
คือแต่ว่าที่ที่ชัดๆที่ไอรอแถลงมาก็คือเนี่ย
อืม
เอาหลักๆเลยก็มีอานนท์นำพา
อ๋อ
อ่าคือซัดห้าครั้ง
โอ้โห
ก็คือแบบ จุฑาทิพย์ศิริขันธ์อัวเนี่ย
อ๋อ
โดนเจาะหกครั้ง ทรายนะสามครั้ง
ฮะ
อืม
แล้วจริงๆมันจะนอกจากกลุ่ม
นอกนั้นมันมีประมาณสามสิบคนนะฮะ
ฮะมันจะมีกลุ่มที่เป็นกิจกรรมในการช่วยเหลือเรื่องสิทธิ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
อืม โอ
ฮะ
้
ยิ่งชีพก็โดน
ยิ่งชีพไอลอเนี่ย
ใช่ไหม ยิ่งชีพอัชนนท์ของไอรอก็โดนใช่ไหม
คือ นี่คือนักนักจัดกิจกรรมนักเคลื่อนไหวในแบบที่รวมทั้งบางส่วนของม็อบสามนิ้วก็โดน
ใช่
เคลื่อนไหวปฏิรูปก็โดน
ครับเข้าใจว่าที่ตรวจสอบเจอในเฉพาะคนที่ใช้ iOS นะคือ iPhone
คือ
อ่าเพราะว่า Android มันจะไม่เตือนไง
ฮะ
เขาบอกว่าเอ่อ บางคนเนี่ย บางคนอ่ะไม่ไม่มีเตือนด้วยหมายถึงว่าไม่ได้เตือนจาก
อืมอืม
ไม่ได้เตือนจากไอ้ตัว Apple อ่ะ
ครับใช่
บางคนแต่ว่ามาตรวจเจอทีหลังใช่ไหม
ฮะ อืม
สามสิบคนเนี่ยเป็นนักกิจกรรมการเมืองยี่สิบสี่คนนักวิชาการสามคนเจ้าหน้าที่ เอ็น จี โอ เนี่ยอีกสามคนใช่ไหมก็
อืม
แกนนำทั้งหมดเนี่ยโดนหมดแล้วก็คือแบบอนันต์อานนท์นำพาลุงปนัสยาใช่ไหมฮะ
หัว
ไผ่ดาวดินหัวด้วยใช่ไหม
ฮะ
ปิยเทพ ปิยรัตน์จงเทพโตโต้ใช่ไหมแล้วก็จุติทิพย์อัวแล้วก็ทรายใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
เดชธรบำรุงเมืองกลุ่ม อาร์ ไอ ดี ใช่ไหมแล้วก็
อืม
สามนักวิชาการนี่ก็มีอาจารย์พวงทอง
อืม
โดนห้าครั้งอาจารย์ประจักษ์สองครั้ง คุณเสรณีอาชวนันทคุณหนึ่งครั้ง
อืม
แล้ว หมายเลขโทรศัพท์ที่โดนโจมตีสูงสุดเป็นของคุณนิราพร สมาชิกในร่วมธรรมศาสตร์เพราะอะไร
อืม
เพราะเป็นคนไปเปิดบัญชี
อืม
เปิดบัญชีที่รับบริจาค
อ่า
โดนห้าครั้ง
ฮะ
ก็ รองลงมานี่ก็คือ ยิ่งชีพโดนไปสิบครั้ง
ฮะ แต่หลักๆเนี่ยพี่ถึงนี่เป็นการเคลื่อนไหวในฝ่ายซึ่งมันไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านซึ่งเป็นนักการเมืองปกติแล้วเป็นนักเคลื่อนไหวซึ่งเสนอประเด็นในการปฏิรูปเป็นหลัก
ใช่
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเอย
มูลนิธิประสานวัฒนธรรมด้วยหนึ่งหนึ่งคน
อืม
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นงานของ เอ็น เอส โอ Group
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะซึ่งรับงานเฉพาะของรัฐบาลเท่านั้น
ของ อ่ะคือ เอ็น เอส โอ Group เนี่ยมันใหญ่มากบริษัทในอิสราเอลแล้วมันผลิต
มันเป็นของอิสราเอล
มันผลิตเนี่ยนะฮะไอ้เทคโนโลยีนี้แล้วก็มันก็ขายให้กับหลายประเทศ
ใช่แต่เฉพาะลูกค้ารัฐบาลเท่านั้น
ลูกค้าซึ่งเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นฝ่ายความมั่นคงอ่ะฝ่ายข่าวกรองอ่ะแล้วก็หลายประเทศก็เอาไปใช้แล้วปรากฏว่าพอเอาไปใช้เนี่ยนะฮะก็โดนคนฟ้องเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วตอนหลังอเมริกาเขาเลยต้องคว่ำบาตรบริษัทนี้เขาก็เลยห้ามตนเองเนี่ยซื้อของจาก เอ็น เอส โอ Group
ครับ
นะฮะแต่ว่าหลายประเทศก็ยังซื้อไปใช้อยู่และเผลอๆอิสราเอลก็อาจจะยังใช้กับผู้ก่อการร้าย แต่ว่าเขาตั้งใจให้ใช้กับผู้ก่อการร้ายนะไอตัวบริษัทเขาชี้แจงนะ
ครับ ก็ทางไอรอบอกว่า เออการโจมตีเนี่ยอย่างเช่นอานนท์หรือว่าเบนจาเนี่ย
อืม
โดนในขณะที่ถูกขังเลยนะ
อืมอืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาฝากให้เพื่อนโพสเฟซบุ๊กให้อะไรเนี่ยคือแบบก็คือแบบมันก็ไม่ได้บอกปลอมนะแต่หมายถึงว่าเขาก็คือมีเพื่อนแบบคล้ายๆเป็นแอดมินให้
ครับ ฮะ อืมอืม
แต่ว่าเขาก็บอกเขาก็บอกเลยเปิดเผยนะว่าเออไม่ไม่ใช่ตัวเขาโพสต์เองอะไรเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าเข้าใจว่าต้องการเจาะว่าใครเป็นคนโพสต์ให้
อ่า
อืมแล้วก็ กรณีของอานนท์และแกนนำหลายคนเนี่ยโดนโจมตีในช่วงประมาณปลายปีหกสาม
อืม
เป็นการโจมตีหลังจากนัดรวมตัวกันไอ้เราบอกว่าหลังจากนัดรวมตัวกันในสถานที่เชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเช่นไทยพาณิชย์
อ่า
ราบหนึ่งราบสิบเอ็ดหลังจากนั้นมาก็โดนโจมตีเลย
ครับ
อืม
ครับบริษัท เอ็น เอส โอ ซึ่งเขาขายไอ้สปายแวร์เนี่ยเขาโดนเขาโดน
เพกาซัส ครับ
Facebook ฟ้องด้วยนะฮะแล้วก็องค์กรภาคประชาสังคมในหลายประเทศฟ้อง
ฮะ ในข้อมูลของ Citizen Lab บอกว่ามีนักข่าวอย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบคนทั่วโลกนะฮะมีเบอร์โทรศัพท์หลุดประมาณ ห้าหมื่น หมายเลขที่คาดว่าเป็นเป้าหมายของการของเพกาซัสแล้วก็มีนักปกป้องสิทธิ์ในอย่างน้อย สี่สิบห้า ประเทศนะฮะมีนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงอย่างน้อย หกร้อย คนนะฮะคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นเป้าหมายของเพกาซัสเนี่ยมีตั้งแต่ประธานาธิบดีฝรั่งเศส
อือฮึอือฮึ
เอ่อมีกษัตริย์ด้วย
อืมอืม
นะฮะแล้วก็มีรวมถึงคนสนิทของจามาลคอชักกี้ที่
ใช่
โดนสังหารในสถานทูต
เครือข่ายคาชอกกี้เนี่ยก็โดนทางซาอุดิอาระเบียนั้นสอนแนวเรื่องนี้
ครับ คุณ ยิ่งชีพบอกว่า เอ็น เอส โอ เขียนไว้ในเว็บไซต์ว่า จำหน่ายให้รัฐบาลเท่านั้นเพราะมันเปรียบเสมือนอาวุธสงคราม
ฮะ
การจำหน่ายต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนด้วยกันไม่มีทางซื้ออาวุธตัวนี้มาโจมตีกันได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงว่า มันเป็นการโจมตีมาจากตัวรัฐบาล
อ่า
ไม่ใช่ตัวรัฐบาลประเทศอื่นจะลงทุนทำไม มันก็ต้องเป็นรัฐบาลไทย
ครับครับ
ใช่ทีนี้มันใช้เงินก้อนไหนในการพิจารณางบประมาณคราวนี้จึงน่าสนใจว่าใช้
งบลับ
อืม
เงินก้อนไหนในการซื้อเพกาซัส
ฮะ
เขาไม่บอกคุณหรอก
ครับก็มีทำไมมีมีมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวรังสิมันต์โรมเนี่ยน่าจะขยายความในเรื่องนี้ในช่วง
ผมเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลสักคนเนี่ยต้องซัดเรื่องนี้
ไม่ไม่วันพฤหัสบดีก็วันศุกร์ละ
แต่ขณะที่ รองโฆษกตำรวจนะ ตาใสมากเลย เออเราบริสุทธิ์เนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
แต่จริง
<laughs> เจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้สปายแวร์
ก็ ก็
ๆมันอาจจะอยู่เหนือระดับ
ไม่ได้
ใช่
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สอดแนวละเมิด
ใช่ใช่
นะพี่ถึก
สิทธิส่วนบุคคล
คือมันมันอาจจะอยู่เหนือระดับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคือคือหมายว่ามัน
เออ คือคุณพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญเขาคงไม่ให้คุณกฤษณะรู้มันให้เขาใช้
ไม่มันเหมือนแบบสมมติคุณ
ไม่ไม่ไม่มีทางระดับระดับชั้นความลับไม่น่าจะได้
ที่อเมริกาเหมือน เหมือน เอ็น เอส เอ ซี ไอ เอ ทำอยู่แล้วไปถามตำรวจ เอฟ บี ไอ อ่ะมันคนละระดับกันไงเออเออ
อ่าเขาก็ไม่รู้กันอ่าระดับนี้มันก็ต้องเป็นแบบพวก
ไปถามตำรวจรัฐ
ไอ โอ
อ่า
นักรบไซเบอร์มันก็อาจจะต้องเป็นหน่วยงานในระดับนั้นนะเดี๋ยวดูผมว่ามันต้องมีอภิปรายคราวนี้เรื่องนี้
อ่า ใช่ เอาโรมโรมไม่เคยทำให้ผิดหวัง พูดถึงกับอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่รู้ว่าในสภาเนี่ยตอนนี้เนี่ยท่านอนุทินเนี่ยนะฮะได้ลุกขึ้นยืนชี้แจงบ้างหรือยัง
อันนี้สนใจอนุทินอย่างเดียวเลยนะ
ผมจะดูว่าท่านโมโหสุทินคลังแสงหรือเปล่าตอนนี้เป็นใครฮะเนี่ย อ๋อ ยังยังไม่ถึงนะงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา
ก็ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่
เรา เรายังไม่ย้อนกลับเข้าไปแต่ว่ามันมีอ่าเรื่องเพิ่มเติมอีกอีกข่าวหนึ่งเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นิดนึงนะฮะกรณีของบุ้งแล้วก็ใบปอเนี่ย
ครับ
คุณชูวัฒน์หลังจากที่เขาพยายามที่จะอดอาหาร ใน
อดมาสี่สิบกว่าวันแล้วฮะ
ในเรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้ประกันตัวเนี่ยสี่สิบกว่าวันในที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือร่างกายมันก็ไปต่อไม่ไหวก็เลยโดนอ่าส่งตัวเข้ารักษาที่โรง
เขา
โรงพยาบาลเลิศศิลป์
พยาบาล ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
คือ
ครับ
มาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็บุ้งกับใบปอแล้วก็คนอื่นๆที่เป็นจำเลยทั้งแปดคนใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ
และสองคนนี้ไม่ได้ประกันตัวทั้งคู่นี่ถูกเบิกตัวมาจากทางศาลหญิงกลางแล้วก็หน้ามืดเป็นลมปวดท้องศาลจึงให้เอาไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้สุด
อืม อืม
แล้วก็ราชทัณฑ์ก็เอาไปกลับไปแต่ว่า สรุปแล้วยื่นขอประกันอีกทีก็ยังไม่ให้ประกันนะต้องรอฟังวันนี้
วันนี้ใช่ไหมฮะ
รอดูก่อน อืม
ทนายความเขายื่นประกันตัวใบปอและผักบุ้งซึ่งเป็นการยื่นประกันครั้งที่เจ็ดวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ สองแสน บาทให้เหตุผลว่าทั้งคู่เจ็บป่วยรุนแรงจนอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็
นั่นคือที่เขายื่นไป
ไม่รู้ เอ่อการการให้การออกคำสั่งก็ไม่รู้ว่าจะให้เหตุผลอะไรผมก็เห็นแต่เขาให้เหตุผล
ฮะ
ซ้ำๆว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่ง
อ๋อแต่แต่พี่ถึกผู้สื่อข่าวก็
ใช่ไหม มันไม่ใช่เหตุผลทางกฎหมายอ่ะ
ฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าจำเลยจริงแล้วมีมีแปดคนจากจากคดีซึ่งโดนยื่นฟ้อง
แปดคน ก็มีตะวันนี่ไงตะวันเนี่ยโดน ตะวันเนี่ยได้ประกันตัวแต่ก็อยู่ใน เอ่อใส่กำไลหรืออยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ควบคุมที่บ้าน
อ๋องั้นในกลุ่มนี้ก็มีที่ได้ประกันตัว
ใช่
แต่ว่าสองคนนี้เนี่ยไม่
ยังไม่ได้ประกันแล้วเจ้าสองคนนี้อดอาหารมานาน
ไม่ได้ประกันตัว
อันนี้คือ
ฮะแล้วก็ยังไม่ได้นี่คือทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ส่งฟ้องอะไรนะฮะ
อืม
ยังไม่ถึงศาลเลยนะ หรือเป็นแค่ฝากขัง
อ๋อ
ไม่ได้ไปวิจารณ์ใครเลยนะ
ฮะ
คราวนี้
แค่ไปทำแค่ไปทำโพล
ตกลงแล้วที่ศาลศาลเขาสั่งให้ส่งตัวคู่ทั้ง ผักบุ้งแล้วก็ใบปอไปที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์อันนี้คือเมื่อวานนี้คราวนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆแล้วคดีนี้ถ้าตามกำหนดเดิมเนี่ยศาลจะ
ครับ
ตรวจพยานหลักฐานคดีอีกทีนึงเนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะฮะอีกนานเหมือนกันอีกประมาณเดือนเดือนกว่าได้
ครับ คือผมว่าไม่รู้จะคือตอนนี้มันก็มีนักกฎหมายที่เข้าชื่อกันนะฮะในสมาคมนักกฎหมายนักทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนี้ก็เ
ก็
อืม
ข้าชื่อกันถึงยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาแล้วที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยตัวชั่วคราวผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
ผู้พิพากษาท่านจะคิดยังไงนะฮะแต่ณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้เหมือนกันโพสต์
อืม
Facebook บอกว่าเห็นข่าวเรื่องนี้ก็ลูกหลานเราทั้งนั้นน่ะไม่ใช่โจรผู้ร้ายขังไว้พักใหญ่แล้วเขาก็ไปสู้ตามวิธีทางของเขาลูกคิดไม่เหมือนและยืนยันสิ่งที่คิดจะเอากันถึงตายเลยเหรอฮะก็ตั้งคำถามไป
อืม ครับในขณะเดียวกันนี่
มันก็จะเป็นความรับผิดชอบของ เอ่อ กระบวนการศาลยุติธรรมไทย
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นความรับผิดชอบที่เป็น
อืม
ติดตรึงไปตลอดอะสำหรับ ศาลยุติธรรมไทยทั้งหมดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้พิพากษาคนใดคนหนึ่ง
คือ ผู้พิพากษาควรจะต้องมี vision นิดหนึ่งสิบปีข้างหน้าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนฮะโลกมันเปลี่ยนขึ้นทุกวันอะ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอาจเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะในสิบปีข้างหน้า
แล้วผมก็
แล้วท่านจะเอาหน้าไว้ไหนเอาชื่อเอาตัวไว้ไหน
เออ มันก็จะนำไปสู่อะไรที่มันต้อง คนมันจะต้องคิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงศาลยุติธรรมให้ได้ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือ ประเทศมันจะอยู่ไม่ได้มันจะเกิดความคิดเช่นนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาพูดคุยนะครับกับแขกรับเชิญนะครับคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะครับจะมาคุยเรื่องทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเรื่องท่าทีของพรรคเพื่อไทยเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะฮะในช่วงนี้เรื่องราคาน้ำมันด้วยนะครับเลยเดี๋ยวเราจะคอยดูว่าที่สภามีอะไรที่จะรายงานให้ทราบด้วยฮะสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา